นั่นอันนั้น
ทุกคนมาดูเขาตำหยานกำลังออกหน่อยๆน่ารักกิน ยังน่ารักเลยยังบ่ทันใหญ่ ยังกินบ่ได้ดูเถอะ ฮะ
กินได้อันนั้น
มันมันยังน้อยไป
นี่แหละมันก็คงเห็นอันนี้แหละ
น้อย ยัง อันนี้อีกนี่นี่นี่ลักษณะเวลาเขาออกเป็นเขาแบบนี้
เนี่ยเนี่ยนี่น้อยก็ใหญ่คู่น้อยก็ใหญ่
คู่กัน อันอันนี้เออคู่น้อยคู่ใหญ่ นี่เด้อใครบ่เคยเห็นนี่ ดูดีๆ
นี่เด้อลักษณะตำหนานก็ต้นมัน
ตอนไปซื้อมัน พวงโอ้นี่ถ้าเก็บบ่สังเกตนี่จิว่าใบเด้
นี่นี่ดูอ่ะ
นี่นี่
อันนี้กินได้ละคำนึง
โอ้ยบ่เอาดอกสงสารมันเอาไว้จักหน่อยก่อน
เออเดี๋ยวคนอื่นก็เอา
ไอ้แกะ
เอา
โอ้ยเงาะบ่ทันได้ใหญ่เลย
พวกหาเห็ดมาเห็นก็เอารีบทันที
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางในเผื่อมันใหญ่กว่านี้ค่อยดึงค่อยเก็บเดี๋ยวสังเกตดูตรงนี้ดีๆว่าจะมีฟักไหม โอ้มันจะดูยากอยู่ถ้าหากว่าบ่สังเกตนี่ใบ
วายยังงั้นแหละเด็กคนเฒ่าบ่เห็นก็ยังนี่แหละเด็ก
ใบ ใบมันก็เขียวไอ้ฟักก็เขียว ก็ดูอ่ะ
พอพอยามมันแก่นี่เห็นซะเนี่ยเป็นต้น
น่ารักเว้ยเฮ้ ตะเมาะตะแมะแทะไปเดี๋ยวไปหาพุ่มอื่น เออ อันนี้ก็อีกหนึ่งเขา
รุ่นใหญ่มันจะแก่เมื่อได้นะ
ตำหยานกำลังออกเขาหน่อยๆ
รุ่นใหญ่ที่มันเป็นก่อนเดี๋ยวที่รุ่นเขาขายน่ะเนาะ
อืม ท่านได้เก็บกินดอก
อันใหญ่ก็มีไหมล่ะ
อืม
อันแก่ก็มี เขาหาขายก็หาตำป่าโคกนี่แล
เห็นไหม้
ว
มีใครเห็นไหมบ่เห็นเนาะ ไปหาใหม่ หานี่ก็กำลัง เครือ เนี่ยเห็นใบก็จำได้แหละ นี่นี่ก็แม่นบุบนี่แหละ จะต้องตาดีๆตาดีๆมาถึง
นี่นี่ผักหวานป่า
ถึงนาถึงสวน เดี๋ยวจะพาไปดูสวนมะนาว ถึงทางเข้าก่อน
นี่ต้นผักหวานป่าต้นใหญ่ฉันปลูกนะเนี่ย
นี่ต้นผัก ผักหวานป่า
เม็ดไม่หยอดไว้
โอเค
หน่วยจุก
เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อกัน
ว่าบ่อน้ำบ่มีแรง
มีอยู่พอมีอยู่นั่น
มีหน่อยน้อยมีบ่เยอะ
อืม ไปดูบ่อโอ้โหอย่างใหญ่เลย โอ้โห
บ่ไว้ไว้น้ำรถของไว้เดไว้น้ำงัว
ปั่น งัวลงไปได้นี่
ลงกินน้ำนี่แหละเด้
อืมนี่เนี่ย โอ้โคกหัวนา สุดยอดเลย ฟังนี่ เรียบเดียวนี่นี่
ว่าจบบ่อจะปีแล้วเป็นต้นไม้ใหญ่หมด
อืม ยังงี้
ตอนแรกมันเจ๋งหนึ่งเลยนะ
ยังงี้ก็หาเฮ็ดได้ ตรงนี้
เฮ็ดมันก็งอกลำฟังบ่อ
อืมเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง
น้ำมันงอก
เดินไปดู
ตามคนหาดู
ฝั่งนึงดูกอไผ่ฝั่งนี้
เนี่ยก็ไผ่หวาน
ไผ่หวาน
เนี่ยรุ่นหนอนขึ้นยาวหมด
โถ เนี่ยที่เลี้ยงไว้ให้งัวกินหญ้า
มีคนมาเอาไปกิน
เอ้ย
นี่ต้นเอี้ยงงามจัง
หญ้าน่ะเลี้ยงไว้ให้ให้งัวกิน ฝั่งเนี้ย
โอ้นี่ลอยมาพุดเอาตรงเสียไปปลูก
อืม
ว่าหน่อเข้าไปกินมืดตัวอันที่ลอยสั้นๆ
อืม
เจ้าของบ่มาเนาะ
อืม
เหลือเขาเหลือไว้ให้อยู่หมูมันบวชยาวแล้ว
อืม
เออ
นี่หนออันนี้อันนี้ก็หนอใหญ่แล้วเด็กป้าฟังนี่ ทำไมมันเป็นอะไรขาวๆเกาะ
เป็นเพีย
เป็นเพียลง
ก็มันยาวมืดโอ้ คงไม่ได้นอ
ไผ่หวานดูดูหนอหนอยาวจนนี่มาเลย
อืมถึงหยอดกอมืดอ่ะ
อืม
บ่มีคนมาเอามัน ประชาติจะบ่เอาเลยเด็ก
อืม
นอกจากผู้ฉัน
นั่นดูเถอะ เอาไปทำดองเนาะ
โอ้
ทำมาทันเอาไปดอง
ไปทำหน่อไม้ดอง
นั่นต่อเอ็นขึ้น
ต้องเอาแหละหมูที่ยาวบ่มากเอาได้อยู่ แต่ยาวมากก็ปล่อยไป
นั่นนั่นนั่น นั่นตรงกลางนั่น
เดี๋ยวปล่อยนางมันก็
อืม
อืมเอออันนั้นเอาได้อยู่ยังไม่ยาวมากเอาไปทำหน่อไม้ดอง
อืม
บ่กินนะบ่กินก็บ่เอาเลยเด็ก
อืม เคี่ยวบ่ได้นะเนี่ย
เขาบ่กินก็ปวดขา
อันนี้ไม่ใช่บอระเพ็ดเนาะ
เคียงว่าด่วนก็คือ
เครือหัวด้วนเหมือนกันหมดเลย
มันเต็มโคกเต็มป่าไป
อันนี้เครือหัวด้วน
ผักหวานต้นใหญ่มีอยู่ต้นหนึ่งตรงนั้น
เครือหัวด้วนเขาเรียกอย่างนี้
ผักหวานใหญ่ผักหวานบ้านน่ะแต่ผักหวานป่าจะมีต้นใหญ่นั่นก็ใช่เลยดิแล้วก็อยู่ฝั่งนู้นอีกต้นหนึ่งต้นใหญ่
อืม อืม
วานยาไว้บ่งอกว่า
อืม
มีดลอยทำฐานโกยเอาไว้เอาไปบ่หมด
นู่น กระท่อมอยู่ฝั่งนู้น โอ
มีวานยาให้งัวไถมาวางยาบ่เห็นงอก
้ อ๋อนี่ปลูกหญ้า อืม ลุงเดินดูอะไรด้วยนะ
เดินดูยาเนี่ยของคนปลูกคนวาง
อืม อืม พี่ชายอยู่นู้นเดินงอมงอมงอมอยู่ นี่แหละ ดูแลสวน ดูแลเลี้ยงวัว สวนกว้างขวางจน
รู้จักต้นกระโดนไหมล่ะ
ไหน
ใหญ่
ต้นกระโดน
กระโดนกระโดน
ยาโดน
นู่นต้นกลางบอนไผ่นู่นตรงนาตะศาสตร์
ต้นอะไรนะ
เก็บยอดไปกินพระ
อันนี้ไม่ใช่
นี่ประดู
ประดูอันนี้ต้นประดู ก็มีเครือตำหยานอยู่บนนั้นคือเก่า ชอบปีนแท้ๆปีนแท้ๆคนจะขึ้นยังไง ปีนสูงแท้ๆอันนี้ไม่ใช่ ตำหยานก็อยู่บนนี้อยู่ดี สูง มองไม่ได้หรอก